จ้ะ เดี๋ยวคุณแรมโบ้จะเอาแอปเปิลไปหว่านไว้ตามจุดต่างๆ นะคะ เชื้อเห็ด เชื้อเห็ดเดี๋ยวหอมจะเอาลง เพราะแกไม่รู้จุด แอปเปิลนี่คือต้องกระจายไป โอเค โอเค Ja, färdigt. ไปละ ให้แกเอาไปไว้ตามจุดต่างๆ สัตว์ได้กิน ก็เป็นหมูป่ากวางค่ะ Älg, rådjur och älg กวางมูส เชื้อเห็ดนี่เลยค่ะ สาดแบบนี้เลย เพราะว่าใต้มอสนะ เนี่ย มอสนุ่มๆ ฝนตกมาเขาก็ชะลงไป นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเห็ดแห้งๆ อยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยน้อง ถ้าฝนมานะ เขาก็มาเนี่ย แห้งมาก รอฝนจะแห้งแล้งเหลือเกิน เดี๋ยวขึ้นไปดูตรงที่น้องออรอนเก็บทุกจุดนะคะ เอาเชื้อไปลงด้วย ตรงนี้ก็เหมาะมาก ใต้ต้นสนเนี่ยค่ะ อ่ะ สรุปแล้วหมด <laughs> หมดเลย หมดเลย ไม่จับนะ เพราะว่ากลิ่นแรงจ้ะ ใต้ต้นสนนี่นะคะ เสียงพี่โบ้เลาะเขาไปแล้ว ไม่จับแล้วก็ต้องใช้ก้นถังปิด <laughs> มีกลิ่นแรง อันนี้เอาไว้ตรงนี้ จะได้ไม่ลืมจ้ะ เอาแล้วไงพี่น้อง จะมาดูเห็ดเหลืองและเห็ดอะไรนะ เห็ด <laughs> จะมาดูเห็ดเหลืองแล้วก็เห็ดผึ้งหวาน แล้วดูค่ะ ดูค่ะ เห็ดดำมาแล้วอะ เห็ดดำขาเหลืองนะ นี่คุณแรมโบ้ยังไม่เห็นนะคะ เนี่ย มาเร็ว ดูค่ะ โอ้โห ก็จะเก็บได้แล้วนะเนี่ย แต่ต้องเดินระวังแล้ว ต้องเว้นทางแล้ว เพราะว่าเขาจะอยู่ตรงทางเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้องดู เนี่ย นี่ก็สัตว์กินไปแล้วจ้ะ โอ้ย ตายแล้วมาเร็วเกินลูก เนี่ย ถ่ายให้คุณแรมโบ้ดูความแห้งของเห็ดจ้ะ นี่รอยเท้าสัตว์พลาดลื่น เดี๋ยวลงไปอยู่ดูด้านล่างนะ แสงแดดแรงนะพี่น้องแต่ว่าค่ำแล้วล่ะ ตามที่บอกนะ โหนั่นเห็ดอะไรอะ ขึ้นมาได้ยังไงคะเนี่ย โอ้ เห็ดผึ้งแม่มดหมวกขาว แม่ เห็ดมีพิษขึ้นมาโชว์ขนาดนี้เลยนะเนี่ยเยาะเย้ยจริงๆโหทุกๆปีเราก็ได้เก็บ เห็ดผึ้งหวานอ๋อนี่ไงพี่น้อง ดูค่ะ ยังมีฟอสซิลให้เราได้ชื่นชมนี่เห็ดผึ้งหวานจ้า โถ โหทั้ง เห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะ แห้งแก่ตรงนี้เดี๋ยวมาดูตุมๆมีไหมอันนี้เราเพาะนะ เสียงพี่โบก้องป่า ล้อมรอบนะมันมีทางของ ATV อยู่ไง หวานไว้ทั่วแหละ นี่คือเห็ดอะไร ซีอะไรนะกูนแคมเหรอ ก็คือเห็ดดินนะเห็ด จำพวกน้ำหมากนั่นแหละ หน้าแสดหน้าซิวอะไรนั่นแหละจ้ะนี่เห็ดต่างๆก็เริ่มมานะ จ้ะเนี่ยค่ะ เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ด เบื่อเห็ดเมาเห็ดกินได้มันขึ้นมันก็จะเริ่มมาแล้วถ้าฝนมานะ จะขึ้นไปด้านบนกันค่ะคุณแลมโบ้เขาไม่ให้หอมมาคนเดียวนะ เพราะว่า ช่วงนี้เขาล่าสัตว์กันแต่ว่า แกกลัวสัตว์วิ่งหนีจากป่าอื่นอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ ตกใจอย่างเงี้ยค่ะ แกก็เลยอาสา เอาแอปเปิลมา หว่านในป่าให้ป่าคุณแลมโบ้ไม่ได้เปิดให้ล่านะเป็นป่าปิดจ้ะ สัตว์มันก็ต้องหลบภัย มาอยู่ในจุดที่เขาปลอดภัยนะคะ เพราะว่าป่าคุณแลมโบ้ยังเป็นป่าปิดโหพี่น้องนี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะ คือเหมือนกับว่า มันขึ้นมาตรงที่เราพักจอดรถน่ะ คือเหมือนเชื้ออะไรมันหล่นนี่ตุมๆโดนล้อ ATV เหยียบจ้ะ อยู่จุดนี้นะ จุดเนี้ยค่ะ มาดูตรงที่ <coughs> คุณโบเข้ามาทำความสะอาดผืนป่าเอาไว้นะ โหถ้าฝนมามันถึงจะมีเนาะอันนี้คือ แห้งจนแก๊กๆเลย เสียง ATV ดังอยู่ก็อุ่นใจนะ โห ดูสิ ก็ลงเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ตรงใต้มอสเนี่ย ปีนี้เราก็ได้ทำนะ ถ้าพี่น้องติดตามชมคลิปอยู่ก็จะรู้ค่ะ ตรงเนี้ยจำได้ไหมคะ ที่เราเอาเชื้อเห็ดมาลงอ่ะ นี่โดนหมูมาดุดดุนอ่ะ เขาคงได้กลิ่นขาเห็ด เห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูค่ะพี่น้อง โอ้โห ปลูก เนี่ยลงเชื้อเห็ดไว้นะ ตาม ATV จุดนี้เราจะเห็นเห็ดทุกครั้งที่มานะ เนี่ยค่ะ โถ ลูกเอ๋ยแห้งเหลือเกิน ขาดน้ำ ขาดน้ำ ฮัลโหล Älskling, jag är här. บอกว่า ฮัลโหล ที่รัก ฉันอยู่นี่ แกวนกลับมาแล้ว <coughs> Jag ska gå upp, älskling. ดิฉันจะขึ้นไปข้างบน Hitta svamp lite. ไปดูเห็ดนิดหน่อย Tack så mycket, jättesnäll, älskling. แกบอกแกไปด้วย Tack så mycket คือขอบคุณนะคะ Jättesnäll ก็คือใจดี น่ารัก <laughs> เมื่อก่อนอาวุธเป็นปืนค่ะ <laughs> ตอนนี้อาวุธคือเป็นสี่ขา ยับ หูย ป๊าป๊า ป๊าด เดน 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 ดู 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 ป๊าป๊า แฮะ ยะ หู เจอแล้วครับ เจอแล้ว โอ้ย Jättemycket, älskling. เจอแล้วค่ะ
Oj,
Ja, ja.
Man sparar han har.
ฮะ
Om man sparar så har man sen.
อืม
Kolla annars.
จ้ะ จ้ะ Jättemycket, många. เจอแล้วค่ะเห็ด โอ๊ย หลายวันไม่ได้ขึ้นมา บอกว่าที่รัก รอแป๊บหนึ่งนะ ฉันหายใจไม่ออก <laughs> ตื่นเต้น เห็ดแห้งๆ เอาแล้วงานนี้ เห็ดกินอร่อยก็เห็ดในป่า คุณสานี่แหละ สุดยอด สุดยอด นี่ไม้เท้ากายสิทธิ์ เด่นนะ อู้ Spara, älskling.
Ja, men den var
ฮะบอกว่า
ganska
ไม่ต้องเก็บไว้หรอกคุณแรมโบ้บอก อุ้ย älskling, jag jättespännande. บอกที่รักฉันตื่นเต้นมากเลย เห็ดใต้หญ้า บนภูเขาด้วยนะพี่น้อง โอ้โห ค่ะนี่นะคะ Älgjallerk ก็คือเห็บบินนะพี่น้อง
Älgflyga sa de.
เห็บบินนะคะ ถึงจะแห้งๆก็พอกู้หน้ากู้ตาเจ้าของป่าอยู่เด้อ ใช้ไม้เท้ากายสิทธิ์ชี้อยู่ ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะพี่น้อง มาแล้ว Älskling, Karl Johan. Ja. Oh my god มาแล้ว มาแล้วพี่น้องจ๋านี่ โอ้ สวยๆนะลูก FC รอดูอยู่ ป๊าด งามคัก อันนี้เห็ดที่เราเพาะนะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน ให้ตามตาม <laughs> ตื่นเต้นจ้ะ ตื่นเต้น คุณแรมโบ้หาทางโน้น เดี๋ยวหอมจะไปหาตรงจุดที่เอาเชื้อลงไว้เยอะๆ ตามมา ถึงจะเป็นเวลาค่ำแต่ก็ไม่กลัวจ้ะ พี่โบมาด้วยนะ นี่พี่น้องตรงจุดนี้นะ ที่เราเอาเชื้อมาลง แล้วก็ได้รีวิวให้พี่น้องชมบ่อยๆ เขายังไม่มาหรือว่าเขามาแล้วเราพลาด เนี่ยค่ะ แต่ปีนี้ก็ได้เก็บไปประมาณเกือบ 10 ดอกนะคะ นู่น ไหนว่าเดินไปต่างนู่นแล้ว <laughs> ตามไหนว่าไปพี่น้องเออ ตามในหัวไป อย่างว่าแหละ เรามีแค่สองขาก็เดินช้าหน่อย เขามีสี่ขานะ <laughs> มีเห็ดไหม Har du hittat? ไหน Va? Åka hem, älskling. โทษ แกบอกว่ามันแห้ง บอกว่าไม่งั้นก็กลับบ้านเถอะพ่อ What? อ๋อ ขาหยั่งไปจิ้มเอารู <laughs> มันก็เลยหวามไป <laughs> ไม่อยากจะมองเห็นภาพเลย มาป่าคุณแรมโบ้ด้านบนทีไร หอมก็จะมาถ่ายเอามอสเขียวๆ เป็นจอมปลวกเล็กๆ ตรงนี้ให้พี่น้องชมนะคะ วันนี้มาดูความแห้ง แห้งของมอสค่ะ ดูไม่สดชื่นเอาซะเลย แต่เราก็อยู่ภายใต้ธรรมชาตินะคะ เราจะกำหนดอะไรไม่ได้ ถึงมอสจะแห้งๆ แต่เราก็พอได้เห็นเห็ดแห้งๆ อยู่บ้างนะคะ ภูมิใจก็คือสเตนซบดอกนี้นะคะ จากที่เมื่อก่อนไม่เคยมีเห็ดผึ้งหวานหรือเห็ดผึ้งหมวกแดงมาก่อนนะ 3-4 ปีมานี้หอมก็ได้นำเชื้อมาลงไว้ทุกๆ ปีนะคะ จนได้เห็นเห็ดแบบนี้นะคะ ดอกสองดอกก็ภูมิใจค่ะ บางปีเราถึงกับได้เก็บขายนะคะ เราอยู่ภายใต้ธรรมชาติจ้ะ ฝนจะตก หรือมันจะแล้งยังไง เราก็ไม่รู้นะคะ บางปีก็มา บางปีก็ไม่มานะคะ แต่ปีนี้ก็เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วจ้ะ เพราะว่าเราก็มองถึงคนที่เขาไม่เคยเก็บเลย ไม่เคยเห็นเห็ดเลยค่ะ เราก็ยังอยู่ในสายกลางๆ อยู่ในจุดกลางๆ นะคะ คือพอมีเห็ดให้เก็บบ้าง ไม่อลังการ แต่ก็พอมีได้กินได้ขายนะคะ จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน เกี่ยวก้อยความสัมพันธ์ ตั้งแต่วันเราสองครองใจ ฮะ กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า พี่น้องจ๋า โอ้ย ดูค่ะ ดอกไม้ที่คุณแรมโบ้ซื้อมาให้วันก่อน ดอกเล็กๆ วันนี้ดอกบาน แล้วดูกระถางค่ะ <laughs> ยังใช้กระถางเดิมเล็กๆ อยู่เลยค่ะ แต่ดอกเต็มเลย แล้วมาดูต้นที่สองที่แกซื้อมานะคะ สีหวานสดใสมาก สีหวานสดใสมากเลย บานแล้วจ้า บานแล้ว ชื่นใจมากเลย ดอกชบาของแม่ย่าก็รอก่อนเนาะ แก๊สเลิกค่ะ หอมป่านะคะ เมื่อวานเอาไปใส่ลาบไก่นะ หยิบตัดกันง่ายๆ ตรงนี้ แล้วดูผักแพวจ้าพี่น้อง ผักแพวมีสี่ถังนะ อยู่ด้านบนด้วย ผักแพวงามๆ แบบนี้เดี๋ยวต้องจัดเมนูอร่อยแล้วจ้า คลิปนี้ก็รวมๆ ให้ชมเลยนะคะ แม่ถอดเสื้อไว้ ขอให้ได้นอน ขอให้นอนหนุนเสื้อแม่จ้ะ เมื่อคุณแรมโบ้อยากทานส้มตำมะละกอดิบเมื่อวันก่อนนะคะ ไปเก็บถั่วฝักยาวมาในสวนจ้ะ ส้มตำไทยไม่ใส่พริกนะคะ แถมยังให้ใส่กุ้งแบบสลัดนะคะ มันก็เลยกลายเป็นสลัดมะละกอไปโดยปริยายนะ คุณแรมโบ้เขาก็จะทานแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ถามหาแครอทก็ใส่แครอทค่ะ วันนี้แอบใส่ถั่วฝักยาวให้ด้วยนะคะ ทานกับขนมจีนจ้ะ กุ้งสดตัวโตซื้อมาวันก่อน จะลวกให้บอกไม่เอาค่ะ ไม่เอาก็เอาแบบนี้เลย ระบายพืชผักในสวนของเรานะคะ ก็มีขนมจีนนี่นะคะ นี่แหละ แค่นี้แหละเมนูของพี่โบนะคะ แจ่มอยู่นะ ส้มตำปลาร้าจ้ะ เมื่อกี้คุณแรมโบ้ยั่ว ทนไม่ไหวพี่น้อง จัดเลยค่ะ แกทานไปพูดไปโอ้อร่อยอร่อย ก็เลยจัดการซะเลย เต็มคาราเบลเลยค่ะ เป็นไงจ้าพี่น้องจ๋าน่าทานไหม ชิมส้มตำให้ชมหน่อย หอมใส่ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งนะคะ อร่อยจริงๆ เดี๋ยวจะไปนั่งแกะกุ้งที่หน้าทีวีกับคุณแรมโบ้นะ หอมจะใช้มือจ้ะวันนี้ ไม่ทานให้ชมนะ เอานิดๆหน่อยๆจ้ะ เพราะว่าคลิปก็ยาวแล้วเนาะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วย ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามให้กำลังใจผักกาดหอมกับครอบครัวเสมอมาจ้า ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้นะคะ ช่วงนี้ก็จะมียอดติดตามขึ้นมาเรื่อยๆ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า